สวัสดีวันพระค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันมหาสงกรานต์แล้วนะคะ วันนี้ไผ่จะมาชวนทำอาหารมังสวิรัตินะคะ ไข่ดาวผัดกระเพราค่ะ ไผ่ใช้กระทะเหล็กเผาแท้ตาตีมือนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ
Wow!
ทั้งเคาะทั้งครูดจะไม่เป็นรอยเลยค่ะ แถมกระจายความร้อนดีด้วยนะคะ ทำอาหารอะไรก็หอมฟุ้งไปหมดเลยล่ะค่ะ น้ำมันพอร้อนนะคะ เราจะทอดไข่ดาวก่อนเลยค่ะ ทอดด้วยกระทะเหล็กเผาแท้ตาตีมือนี่นะคะ เขาจะไม่ติดกระทะเลยเห็นไหมคะ ใครที่ชอบทำอาหารเองแนะนำเลยค่ะ ใช้ดีจริงๆ เมื่อไข่ดาวของเราเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ เราใช้ตะหลิวตักเขาให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่ตะแกรงพักไว้เพื่อสะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นก็นำพริกกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงผัดในน้ำมันให้หอมค่ะ หอมฟุ้งจนจามกันไปเลยนะคะ เหลืองหอมดีแล้วนะคะ ใส่ข้าวโพดอ่อนที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ อันนี้ไผ่ใช้น้ำล้างครกแล้วค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ทำการปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ซอสเห็ดหอม แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ชิมรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ให้แซ่บๆหน่อยค่ะ เมื่อชิมรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำไข่ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำซุปนะคะ ของผัดกะเพราจะเข้าไปแทรกในเนื้อไข่ค่ะ ใส่ใบกระเพราลงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเพราไข่ดาวมื้อนี้ค่ะ และถ้าใครสนใจสั่งซื้อกระทะเหล็กเผาแท้ตาตีมือ รุ่นมินิโฮมนี้ กดสั่งซื้อได้แล้วนะคะ แปะพิกัดไว้ให้แล้ว มีเก็บปลายทางค่ะ